สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับบ่าวสอนบ้านจำปาดงเหนือครับนะ ช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ สิบสี่นาฬิกา สามสิบสองนาทีนะครับ แอดอดิศรก็ขึ้นมาพักเหนื่อยตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงครึ่งนะครับ ขึ้นมาพักนะครับ เพราะว่า มากินข้าวอยู่หน้าโรงเรียนกุดเรือคำนะ แล้วก็เลยมาดูน้องนุกนะฮะน้องนุกไม่สบายนะ เอฟ ซี ตรวจรอบเดือนนะ ก็เลย แวะซื้อกับข้าวมาให้นะ ก็ไปนั่งกินข้าว ไปนั่งกินข้าวก็พอดีเจอกัปตันนะในช่วงในช่วงพักเที่ยงนะแล้วก็กินแล้วก็ ผมก็รีบกลับมาห้องนะ โอ้มันร้อนมากเลยครับทุกท่านนะ อากาศร้อนมาก จนแบบช่วงบ่ายนี้ไม่อยากทำงานเลย เอฟ ซี ช่วงบ่ายนี้ไม่อยากลงไปเลยจนแบบ ผมก็นั่งแบบชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยนะ สาเหตุที่กลับมาห้องมาถึงมาดูน้องนุกด้วยสองชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ ไฟแบตเตอรี่ยังไงก็สู้ไฟบ้านไม่ได้ครับนะไฟไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์กับ สิบสอง โวลต์มันต่างกันเยอะครับ กลับมาห้องนี้ก็โทรศัพท์นะชาร์จ นะก็ มันจะเร็วกว่านะครับ มันจะชาร์จเร็วกว่า ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงไปอัปเดตนะฮะที่นา ลุงพลกันต่อนะครับนะไปที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับนะ เดี๋ยวเช็คอุปกรณ์ก่อนนะครับ ว่าจะเอาจักรยานไปก็ไม่ไหวแดดมากเลยครับ ร้อนนะฮะ กว่าจะไปถึงนี่ไหม้พอดีนะฮะ เช็คอุปกรณ์ มีโทรศัพท์หลายเครื่องแต่ก็ บางเครื่องก็ไม่เต็มนะ เพราะว่ามันใช้เวลานานในการชาร์จนะครับ ก็อย่างน้อยๆก็ เอาเท่าที่ได้นะครับ เท่าที่ได้ บางเครื่องก็เต็มอยู่ ระหว่างขี่รถลงไปก็ชาร์จไปด้วยแล้วกันนะ ใช้ไฟ ในรถให้เกิดประโยชน์ครับ เอฟ ซี นะครับ let's go นาลุงพล ร้อนอบอ้าว หน้านี้มันเป็นไข่ ทอดไข่ได้นะครับ นี่ก็เพิ่งทาแป้งฝุ่นไปนะครับ ไม่งั้นท่านจะเห็นหน้าผมมันมาก ให้น้องนุกพักผ่อนอยู่ที่ห้องนะครับ ก็ว่าจะพาไป ไปเปิด รีสอร์ทนอนนะครับ ว่าจะเพื่อพาเพื่อนไป นอนรีสอร์ทแต่ว่าน้องไม่ไปนะครับ น้องไม่ไป น้องนุกไม่ไปน้องนุก อืมจะนอนอยู่นี่แหละนะครับ ก็เลยอ่ะก็ตามใจน้องนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บงานกันต่อที่นาลุงพลนะครับ ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้แอดด้วยแล้วกันนะฮะ ฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee ด้วยศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ชามาดิพีชใบคุณรัชนีรูทินแซดบายมั่งมีนะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัทมนโอมโฮมซับ เอฟ ซี สามารถสนับสนุนสั่งซื้อกันได้นะครับ ครีม ที พี สกิน เซรั่ม ที พี สกิน เจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับ ซีบัตทอนพันเบต้ากูแคน กาแฟ ที พี คอฟฟี่ ต้องให้ทางตรงเข้าไปก่อนนะเรามาทาง ทาง เรามาสายรองนะ เอฟ ซี ให้เข้าไปก่อน มันเรามาเส้นรองนะครับ ต้องให้เข้าไปก่อน ใครมาถึงก่อนไปก่อนนะครับ สี่แยกขุนเรือคำสี่แยกวัดใจนะ ไม่มีสัญญาณไฟจราจร ใช้ ระบบ มีน้ำใจต่อกันนะขับรถนะ หาแวะ ซื้อของลงไป นั่งเล่นอยู่ที่นาลุงเนาะไปอัปเดตบรรยากาศนะครับเผื่อมี เอฟ ซี มาอีกนะครับใครที่ชมคลิปให้แล้วก็ อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะฮะทางอดิศรแฟมิลี่นะช่องหลักอดิศรแฟมิลี่ช่องที่หนึ่ง นุกกี้แฟมิลี่ช่องที่สองบาวซอนบ้านจำปาดงช่องที่สามนะฮะนะ อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงบ่ายนี้ไม่รู้มีใครอยู่บ้างนะครับ จะไปอัปเดตกัน ที่ผมก็ลืมเอากระติกน้ำแข็งมาด้วยสิ กระติกน้ำแข็งอยู่ที่รถ กระติกสี่เหลี่ยมมา อ่ะเดี๋ยวไปซื้อน้ำก่อน หาน้ำเย็นๆลงไปกินข้างล่าง มาแล้วมาแล้ว เอฟ ซี รู้ไหมผมไปซื้ออะไรมา แค่แนน น้ำครับน้ำ ทำไมซื้อเยอะจัง ซื้อขนมด้วย เอาติดรถ ไปเหมามาทั้งร้านหรือเปล่าไม่นะฮะ เก้าสิบแปดบาทเอง สาเหตุที่ซื้อน้ำเพราะว่าในรถหมดเลยครับไม่มีน้ำกินนะ เอฟ ซี ก็เลยต้องมีน้ำติดรถไว้นะครับ ติดรถก็ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา เราก็ต้องมีไว้นะครับ ก็มีน้ำสำรองไว้ บางที เราไม่ได้เดินไปครัวกลางบ่อยๆเราก็ต้องมีน้ำไว้กินในรถเรานะ บางทีเราขึ้นรถเราก็อยากกินน้ำเลยอะไรประมาณนี้ สาเหตุที่ทำไมเราถึงจอดรถไว้แถวๆร้านหลวงปู่เพราะว่ามันใกล้สะดวก เวลาเราอยากจะใช้ของเราก็เดินไปหาที่รถได้ ช่วงบ่าย วันนี้ เอาอาวุธเด็ดมาด้วยครับ นี่ อุปกรณ์ยังชีพพัดลมน้อย นะพัดลมน้อยเนี่ยซื้อมานานแล้วนะ มันมีอยู่สามเกียร์ พัดลมน้อยเนี่ยมันมีอยู่สามเกียร์ ที่ไฟดับไฟดับเนี่ยก็ได้อาศัยตัวนี้แหละพอได้ช่วยชีวิตนะฮะ พอได้ช่วยชีวิตได้ เย็นๆครับ แต่แต่ก่อนมันจะแรงกว่านี้ แต่ว่าแบตมันเสื่อม มันจะกดได้สามเกียร์สาเหตุที่ต้องใช้ power bank ช่วยเพราะว่าฐานมันเสื่อมแล้ว อันนี้เกียร์สองนะเห็นไหมไฟสีเขียวๆสอง เกียร์สามเนี่ยแบบนี้เลยครับ ถ้าไม่ใช้ power bank จะใช้ไม่ได้เพราะว่าแบตเสื่อม ไฟดับอ่ะพอช่วยได้อยู่อันนี้คือซื้อนานแล้วอันนี้ร้อยห้าสิบบาทตอนนั้นนานมาก นานมากแล้วกำลังสั่งตัวใหม่มาอยู่ หลังจากที่ไฟดับล่าสุดนี่ทนไม่ไหว ผมกดสั่งเลยครับ ผมสั่งตัวใหญ่มาตัวหนึ่งนะฮะ จะมาไว้ใช้ที่รถแล้วก็เอามาไว้ใช้ที่ห้องพักที่กุดเรือคำนะ เอฟ ซี ตอนนี้สั่งมาแล้วนะรอดู จะมาถึงผมวันไหนนะเก็บเงินปลายทางเดี๋ยวเขาก็โทรหานะครับ อันนี้ก็เย็น ได้การอยู่นะ อันนี้ ถือว่าใช้งานได้ดีครับ เอฟ ซี ต้องมีติดติดไว้ครับ ใครที่ เดินทางจะต้องมี พัดลม ที่ใช้แบตเตอรี่แบบนี้ติดรถไว้นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวกลับลงไปที่นาลุงพลครับผมอดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บ่อสอนบ้านจำปาดงเหนือครับรายงานตัวสวัสดีครับ